แน่นขนาดนี้ เอาอะไรไปหลุดอะ ใหญ่จัดอะ อุ้ย ทำไมมันใหญ่จังอะ โอ้ สี่ได้นะเนี่ย โอ้ ปลากรายตัวแรกของปี น่าจะไซส์ 3 กว่าๆ นะครับ นี่แหละครับ ช่วงตะวันกำลังจะตกดิน ช่วงนี้กัดดีมากครับ ขึ้นบ่อยชิบหายเลย หมายเด็ดหมายเดิมครับ มีตัวแน่นอน หมายนี้ได้ไปหลายตัวแล้วนะ เดี๋ยวผมจะซื้อปลามาปล่อยคืนอยู่ หมายเด็ดครับ อุ้ย อยู่ ปลาอะไรไม่รู้ อุ้ย ใหญ่ด้วย น่าจะปลากรายแหละครับ ปลาอะไรวะ คลายเบรกก่อน อุ้ย หลุดเหรอ ยัง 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 ขอดูหน้าก่อนดิ อ๋อ ปลากราย อ๋อ ปลากราย ตีไปจังหวะโรยนะครับ มันก็กัดเลย โอ้ ไซส์ใหญ่ ใหญ่ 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 <laughs> เรียบร้อยสิครับ ออกมาสิ เอ้ย มันตึงนะ 2 โลได้อยู่ โอ้ ไซส์สวย เดี๋ยวเอาไปปล่อยนะครับตัวนี้ เอาไปปล่อยชลประทาน โอ้ ไซส์สวย ปลากรายตัวแรกของปี <laughs> ยังไงก็อยู่อะ อยู่แน่ๆ เขียวซะขนาดนี้ น่าจะ 2.6 ได้นะครับตัวนี้ ประมาณ 2.6 ตัวไม่ใหญ่ ได้บ่อยแล้วอะสระเนี้ย หนองเนี้ย อุ้ย ขึ้นอย่างสวยเลย เอาให้เหนื่อยก่อนนะ เดี๋ยวต้องซื้อมาปล่อยแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมซื้อปลากรายมาปล่อยที่นี่นะ ไม่ไหวเอาไปเยอะเกินนะ ต้องซื้อมาปล่อยบ้างนะ เดี๋ยวผมเห็นเขาขายพันธุ์อยู่ตัวละ 6 บาทนะ ซื้อมาไว้ เดี๋ยวซื้อมาปล่อย ได้ไปเยอะแล้ว โอเค เขาน่าจะเหนื่อยแล้วนะครับ ผมเล่นให้เขาเหนื่อย ผมจะได้เอาขึ้นนะ เหมือนมีรอยกัดด้วยนะฮะเนี่ย รอยกัดกันหรือเปล่า กัดกระดี่เหมือนเดิมครับ ปลายางลองแล้วไม่กัด อุ้ย ไอ้นี่มีสามแล้วเนี่ย ไอ้เจ้าหมอนี่มีสามแล้วเนี่ย ใหญ่จัดอะ อุ้ย ทำไมมันใหญ่จังอะ โอ้ สี่ได้นะเนี่ย โอ้ แม่เจ้า แม่เจ้า โอ้ย เชือกก็ไม่มีนะฮะ ต้องรีบเอาเขาใส่น้ำแล้วก็ เดี๋ยวรีบเอาไปปล่อยนะ น่าจะรอด หวังว่าจะรอด อื้อหือ แน่นขนาดนี้ เอาอะไรไปหลุดอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวรีบเอาไปเก็บนะ จะได้เอาไปปล่อย ให้เขาช้ำน้อยที่สุด โอเคนะครับ เดี๋ยวทำการปล่อยปลากรายนะครับ ตัวนี้น่าจะประมาณไซส์สัก 3 โลได้นะ ในกิปเปอร์ว่า นี่นะฮะ ปลากรายตัวแรกของปีน่าจะไซส์ 3 กว่าๆ นะครับ ไซส์สวยเลย เดี๋ยวผมจะทำการปล่อยนะครับ อันนี้จะเป็นชลประทานหมู่บ้านนะครับ นี่ไซส์ใหญ่เลย ตัวแรกของปีครับ กัดกระดี่นะครับตัวนี้ โอเค อุ๊ย เดี๋ยวทำการปล่อยนะครับ ใจเย็น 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 เดี๋ยวปล่อย เดี๋ยวปล่อย สูบอากาศแป๊บนึง เอาอากาศก่อนไอ้หนุ่ม อย่าไปเลย เดี๋ยวไม่รอดนะมึง แข็งแรงก่อน ยังก่อน ยังก่อน ใจเย็น เดี๋ยวได้ไป ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยเนี่ย เอาสักรูปก่อนไหม รอดปะเนี่ย ค่อยๆ ไปนะเว้ย น่าจะรอดครับ ไปแล้ว Yes ตัวแรกของปี เชี่ย คันหมาน คันหมาน ชิมาโน่